พันดีเลยครับพี่น้อง ตายมากครับ นี่ตัวบน ขึ้นมาเบิดเลยครับ โอ้ ปลาค่อครับ โอ้ ปลาค่อก็กินครับพี่น้อง นี่ครั้งแรกนะครับที่ผมใส่นี่ครับ เหยื่อตับหมูครับ ปลาค่อก็กินครับผม ขออนุญาตปลดปลาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับเหยื่อเฮามื้อนี้ครับ มื้อนี้ผมจะพาไปใส่เบ็ดครับ เป็นเหยื่อตับหมูครับพี่น้อง ตับหมูนะครับนี่ ตับหมู เดี๋ยวไปทดลองกันครับ ว่าสิมีหยังกินเฮาครับ เฮาไปเบิ่งหมายพร้อมครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตซอยเป็นตอนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เอฟซีทุกท่านครับผม มื้อนี้ผมก็สิพามาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นเหยื่อไส้เดือนเหยื่อเขียดครับ เป็นเหยื่อตับหมูนะครับพี่น้อง ตับหมู หมายของเฮาก็จะเป็นนี่แหละครับ ข้างหลังครับผม ลำห้วยธรรมชาติครับ นี่ ลำห้วยธรรมชาติครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเหยื่อแล้วก็หมายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมพาเบิ่งหมายครับพี่น้อง นี่แหละ ข้างหลังนี่แหละครับผม ครับ สภาพหมายครับผม เป็นหมายลำห้วยธรรมชาติครับผม นี่ครับ ผมจะพาใส่อ้อมไปเนี่ยครับ เหยื่อของเฮาก็จะเป็นเหยื่อตับหมูเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นตับหมูสดๆครับ นี่ครับพี่น้อง ตับหมูแล้วก็เบ็ดครับ นี่ครับ เบ็ดเฮา 28 หลังครับผม ครับ เหยื่อตับหมูครับผม สดๆนี่แหละครับ ซอยมาใหม่ๆเลยครับพี่น้อง ซอยมาใหม่ๆเลย เหยื่อตับหมูครับ นี่ครับ หมายของเฮา หมายครับ พาใส่ขึ้นไปนะครับพี่น้อง ใส่นี่ครับ นี่ครับ แต่ว่าขออนุญาตใส่จักบึดครับผม ว่าสิมีปลาบ่ครับ ในหมายนี้เนาะครับเนาะ มีหยังปลาหยังกินให้เฮาครับ ในตับหมูครับ นี่จะเป็นหลังแรกครับผม หลังแรกครับ ตับหมูเฮาครับ นี่ ใส่เข้าไปเลยครับ เกี่ยวไว้ครับ เนี่ยตับหมูครับพี่น้อง ครับ ครับ เนี่ยตับหมูครับผม เดี๋ยวเราลองใส่เบิ่งครับ ปลามื้อแลงครับ ผมสิพามาลุ้นนำกันครับพี่น้อง มื้อแลง ใส่ลงไปเลยครับ สำหรับหมายนี่ มีปลาหยังกินเฮาเนาะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนครับ เพราะว่าทางห้วยมันสั้นครับพี่น้อง ทางห้วยมันสั้น ใส่เป็นตัวอย่างเป็นหลังเดียวแล้วครับ พู้นนะครับ ผมสิพาใส่ไปพู้นนะครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับผม ตะเว็นใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วครับ ขออนุญาตใส่ก่อนครับ เดี๋ยวสิค่ำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงเฮามาลุ้นนำกัน แล้วก็มื้ออื่นเช้าอีกเทื่อนึงเนาะครับ สองรอบครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยามมื้อเช้าครับ ได้เวลามากู้เบ็ดแล้วครับพี่น้อง คืนนี้บ่ได้พามายามครับพี่น้อง ฝนตกครับ เบ็ดเหยื่อตับหมูเนาะครับพี่น้อง ครับ หลังแรกครับ เบิ่งหมายนี่ครับ ที่ผมพามาเบิ่งครับ เมื่อวานนี่ครับ หลังแรกครับพี่น้อง โอ้ เหยื่อหายครับ เหยื่อหายพี่น้อง ขออนุญาตเก็บเบ็ดครับ นี่ครับ สภาพหมายครับ ลำห้วยเนาะครับ ธรรมชาติ เอามาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าสิมีปลาหยังกินให้เฮาเนี่ยเนาะครับ เหยื่อตับหมูครับผม ไปครับ ลุ้นนำกันอีก เบิ่งดูครับพี่น้อง ว่าสิมีปลาหยังกินให้เฮาครับ สำหรับเหยื่อตับหมูเนาะครับเนาะ ในช่วงนี้ โอ้ เห็นบ่ครับพี่น้อง เบ็ดพันอุ้มๆเลยครับ พันอุ้มๆเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง พันนี่ครับ ลุ้นนำกันครับ มันปลาหยังครับพี่น้อง โอ้ พันดีเลยครับพี่น้อง ปลาหยังเนาะครับ นี่ตัวบน ขึ้นมาเบิดเลยครับ โอ้ ปลาค่อครับ โอ้ ปลาค่อก็กินครับพี่น้อง เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมใส่นี่ครับ เหยื่อตับหมูครับ ปลาค่อก็กินครับผม ขออนุญาตปลดปลาครับ ลุ้นนำกันนี่ครับ โอ้ ครับพี่น้อง ลัง โอ้ มันหลุดวะครับนี่พี่น้อง โอ้ หลุดอีหลีครับ นี่ตัวเลยครับผม หลุดอีหลีครับ โอ้ เสียดายครับ นะครับ ลำห้วยครับ เดี๋ยวยามขึ้นไปพุ่นแล้วครับ เบิ่งนำกัน ลุ้นนำกันครับ พี่น้อง นี่ครับ หมายผมพามาใส่ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นแต่มีปลาอยู่ครับ แต่ว่าเหยื่อตับหมูนี่ก็ใส่บ่ค่อยได้ดีปานใดครับ สำหรับหน้านี้เนาะครับเนาะ จะใส่ดีช่วงหน้าแล้งครับผม หน้าแล้ง นี่ครับ ครับพี่น้อง ลุ้นนำกันแล้ว ครั้งต่อไปครับ เนี่ย ตับหมูครับ นี่กินเท่านี้ครับพี่น้อง โอ้ ครับ หลังหนึ่งถืกแล้วครับ แล้วตายครับพี่น้อง ตายครับ โอ้ ปลาค่ออีกแล้วครับ ปลาค่อก็กินครับ เหยื่อตับหมู แต่ว่าสู้หน้าแล้งบ่ได้ครับพี่น้อง หน้าแล้งสู้หน้าแล้งบ่ได้ หน้านี้ครับ นี่ครับ หมายครับ ขออนุญาตเก็บพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ สิได้ปลาหยังเนี่ยครับ ปลาค่อสองตัวแล้วครับ สองแต้มครับผม สำหรับ โอ้ หลังนี้ต้องดึงดูครับ โอ้ ดึงก้มๆอยู่ครับ หลังนี้ครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับว่ามันปลาหยัง โอ้โห นั่นครับ ดึงอยู่ครับ ปลาหยังเนาะพี่น้อง เอ้า ปลาค่ออีกแล้วครับ ว่าครับ นี่ครับ ใส่บ่ใหญ่ครับผม พอดีป่นครับ ป่นแซ่บครับส่ำนี้ ขออนุญาตปลดปลาครับ แต้มที่สามครับ ครับพี่น้อง อันนี้ได้สามแต้มครับผม โอ้ บ่หมานครับ ใส่บ่ค่อยได้ครับ ในหน้าฝนเนาะครับ เหยื่อสำหรับเหยื่อตับหมูเนาะครับพี่น้อง ได้สามแต้มนี่แหละครับผม ปลาช่อนครับ คอครับ นี่คือจบส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม